เรียนรู้และเติบใหญ่ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 44 บ้านนนทรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด มีภารกิจหลักในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้แก่ประชากรวัยเรียน ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โดยใช้กลยุทธ์ จุดเน้นของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และของมูลนิธิไทยรัฐ เป็นกรอบและทิศทางในการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายที่ต้องการ
ผมเรียนมาน้อย ต้องทำมาหากินตั้งแต่เด็ก พอมีฐานะขึ้นมาอย่างนี้ จึงอยากสนับสนุนการศึกษา ช่วยให้เด็กยากจนได้มีโอกาส
พวกเราชาวไทยรัฐวิทยา เป็นแหล่งศึกษาของเราเหล่าลูกหลานไทย ลูกและฟังศีลธรรมประจำใจ กล่อมเกลาหัวใจ ให้เราได้เป็นคนดี มุ่งเสริมดนตรีอีกทั้งกีฬา เพาะบ่มปัญญาสร้างความรักสามัคคี ให้ความรู้แนะนำหน้าที่เพิ่มพูนวิธี ชี้นำให้เราก้าวไกล สร้างสรรค์เด็กไทยเท่าเทียมสากล เป็นแหล่งฝึกฝน สร้างตนไปสู่จุดหมาย สร้างพลังให้เรามั่นใจก้าวไป ตั้งใจไว้ พร้อมเดินก้าวไปข้างหน้า พวกเราชาวไทยรัฐวิทยา จะหมั่นอ่านเขียน
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 44 บ้านนนทรี ตั้งอยู่เลขที่ 148 หมู่ที่ 1 ตำบลนนทรี อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด
วิสัยทัศน์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 44 บ้านนนทรี ภายในปี 2558 จัดการศึกษาให้ผู้เรียนทุกคนมีความรู้ตามมาตรฐานการศึกษา เป็นคนดี เก่ง มีสุข เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีคุณธรรมบนพื้นฐานของความเป็นไทย น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการสู่การเรียนการสอน และขับเคลื่อนสู่สังคมอาเซียน คำขวัญประจำโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้ มุ่งสู่มาตรฐาน ปรัชญาโรงเรียน สุปฏิปันโน ภวังโหตุ ผู้ประพฤติดีย่อมเป็นผู้เจริญ
สีประจำโรงเรียน เขียวขาว
ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นอินทนิล
เอกลักษณ์โรงเรียน ร่มรื่น สะอาด ถูกสุขลักษณะ
อัตลักษณ์โรงเรียน จิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม
นักเรียน 89 คน ครู 7 ท่าน